มีดีมาโชว์นะครับก็ถือว่าโชว์ฟรีมีดีมาโชว์เป็นเวทีที่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะครับนั่นก็คือท่านนายกเทศมนตรีตำบลพันดอนของเรานะครับมีแนวความคิดอยากจะให้มีเวทีดีๆให้กับเยาวชนที่มีความดีความสามารถนะครับออกมาโชว์นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงต่างๆนะครับเช่นการแสดงดนตรีการร้องเพลงหรือการแสดงต่างๆที่คุณมีความสามารถจะนำมาแสดงได้นะครับที่เวทีแห่งนี้ยินดีต้อนรับเสมอนะครับเพราะเราก็ชมฟรีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งดีๆงามที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือทุกวันศุกร์แรกของเดือนนะครับ
มีดีมาโชว์ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะทุกศุกร์แรกของเดือนนะคะเรามาพบกันที่นี่นะคะนอกจากจะมาชมชิมช็อปแล้วนะคะเรายังมีการส่งเสริมกิจกรรมดีๆให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเด็กหรือว่าเยาวชนแค่นั้นนะคะผู้ใหญ่ เด็กผู้ใหญ่คนชราหรือว่าผู้สูงอายุที่ต้องการจะแสดงออกก็สามารถมาแสดงออกที่เวทีของเราได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับก็คือมีความรู้ความสามารถมีดีมาโชว์ว่างั้นเถอะเวทีแห่งนี้ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ พร้อมค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็เช่นเคยนะครับก็มีมากนะครับ
ค่ะ ก็มี มีค่ะมีน้องๆมาแสดง